สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับกลับมาอีกแล้วกับคลิปสอนทำ เควส Festival Playlist นะครับ ตัวนี้เป็น season Summer ของ series 38 นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะนะครับ ก็จะเป็น quest พวกนี้นะครับ ต้องเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อก quest พวกนี้มาได้นะครับ quest พวกนี้จะมีตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะแจกการ์ด backstage นะครับ อ่ะ quest แรกที่ผมจะให้ทำก็คือ quest นี้ครับ quest ถ่ายรูปนะครับ โอเค ที่ถ่ายรูปนะครับก็จะอยู่หน้าเวทีบริเวณนี้ครับ ตัว Horizon Festival นี่ครับ ตัวรูปตัว H ครับผม อ่า นี่นี่ดู map เล็กก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะนะครับ เนี่ย ตรงตัว H นี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดถนนให้ดูนะครับ อ่า นี่นี่เห็นไหม นี่นะครับ จะอยู่ระหว่างตรงนี้พอดีนะครับ อ่า ใช้รถคันไหนก็ได้นะครับ คันไหนก็ได้ ขอแค่ให้มันถ่ายติดกับเวทีตัวนี้นะครับ กด P เข้าโหมดถ่ายรูปไปเลยครับ แล้วก็เลือกมุมกล้องมุมอะไรเลย ขอแค่ติดตัวเวทีนี้นะครับ ง่ายๆครับ quest นี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ quest ที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest ถัดมากันนะครับ quest ถัดมาคือ quest นี้ครับที่ผมจะให้เล่น ง่ายๆ ห้ามชนนะครับ ขับรถห้ามชนนะครับ ไม่ต้องไปแข่งอะไรเลย แข่งกับตัวเองนะครับ อันนี้ห้ามชน กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็ขับไปเลยครับ อ่า ห้ามชนเนาะนะครับ นี่ผมตัดมาเร็วๆนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว quest ถัดมาที่จะให้ทำนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Speed Trap นะครับ ขับให้เข้าไปโดน trap ตอนความเร็วมากกว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ มากกว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ หรือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เป๊ะๆนะครับ ก็เข้าไปให้มันโดน trap ตัวนี้นะครับ นี่อยู่บริเวณนี้นะครับ สองเก้าเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ใช่ไหม เห็นไหมครับ นี่นะ นะครับ เราก็ไปตั้งวงมาเลยครับ จากซ้ายมือเนาะ นะครับ รถที่ใช้เป็น Mosler เอ็ม ที เก้าร้อย คันนี้ คันเดิมนะครับ คันดีคันเดิมของเรา ถ้าใครเคยมีจูนแล้วก็ไม่ต้องโหลดจูนก็ได้นะครับ ใช้จูนเดิมไปเลยนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นจูนนะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ด้านขวาบนเนาะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค เราก็ตั้งลำมาเลยครับ นี่ อ่ะ ไปเลยครับ มันจะมีแท็บนี่ครับ นี่แท็บตรงนี้เมื่อกี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ผ่านแล้วเนาะ นะครับ สองเก้าเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็น quest สีทองแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ quest นี้นะครับ ง่ายๆ ใช้คันอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คันผมก็ได้ เดี๋ยวผม ผมใช้คันนี้เสร็จเร็วเนาะ นะครับ อ่ะ quest ถัดมานะครับ ก็คือให้วิ่งนะครับ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ให้วิ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปหาฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้รถคันเดิมเลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าทำสามดาวมันไม่ผ่านนะครับ สามดาวมันได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ต้องทำ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตามที่ quest มันต้องการนะครับ season เห็นไหมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่ง เนาะ วิ่งจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งนะครับ จากด้านล่างไปนะครับ อ่า นี่นะครับ กระตุกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันมาจากไลฟ์เนาะ นะครับ อันนี้เนาะ ให้สังเกตตัวแต้มสีแดงด้านล่างนี้นะครับ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งแปดห้า นะครับ อ่ะอันนี้คือปลายทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ quest เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ง่ายๆของฤดูนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ quest ถัดมาก็จะเป็น quest กระโดดตัวนี้นะครับ quest กระโดดไกลหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตรนะครับสามดาวไม่ผ่านครับ ต้องได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตรขึ้นไปนะครับสามดาวมันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เองนะครับ อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนาะนะครับ กระโดดไกลนะครับ ทีนี้เราก็ไปตั้งลำมาเลยนะครับอ่ะจากข้างล่างเนาะครับ ขึ้นไปเนินวันนี้นะครับ บริเวณที่กระโดดจะอยู่บนเนินนี้นะครับ กระโดดเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วก็ให้สังเกตสีแดงเหมือนเดิมครับ สีแดงเหมือนเดิม อ่า แล้วก็โดดลงเลยครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใช้คันเดิมเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสาม quest นะครับ quest ถัดมาที่จะให้ทำนะครับ ก็คือ quest แข่งกับรถไฟให้ได้ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นให้ไปเล่นก่อนรอบนึงนะครับ มันจะเป็นขับรถเหมือนรถแท็กซี่สีดำๆนะครับ รอบนึงก่อนเนาะนะครับอาจจะถ้าเล่นแล้วก็มาเล่นได้เลยนะครับ นี่ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงรถไฟข้างบนเลย กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ กดโซโล่ไปเลยนะครับ หรือใครมีกับเพื่อนก็กด co-op นะครับ อาจจะเป็นรถไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาตั้งความยากบอทนะครับ ให้เป็น New Racer เพื่อที่เราจะได้ชนะง่ายๆ แล้วก็จบไวๆนะครับ New Racer นะครับอันบนสุดตั้งเป็น New Racer นะครับ แล้วก็ Start Race ไปเลยนะครับ อันนี้ผมตัดมาเนาะนะครับ เนี่ยเราจะมาแซงช่วงท้ายครับ ไม่ต้องห่วงเราจะมาแซงช่วงท้ายๆนะครับ พยายามชนให้ได้น้อยที่สุดเนาะนะครับอ่ะเราจะแซงช่วงท้ายนะครับ ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ quest ก็ผ่านนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น quest นี้ครับ quest รถสามล้อนะครับ จะมีสี่ quest ย่อยๆนะครับอ่ะสี่ quest ย่อยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะมีจุดไข่ปลาสี่อันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกทีละอันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ให้เราไปเอารถคันนี้มานะครับ มาขับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ ผมจูนให้เป็นรถ drift นะครับ เพราะว่า quest ถัดมาจะเป็น quest drift เนาะนะครับในรถจะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าเรียบร้อย quest ที่หนึ่งเขาจะผ่านแล้วนะครับ โอเค quest ที่สองนะครับ ก็คือให้เรา drift zone นะครับ drift อยู่ใน drift zone เนี่ยให้สะสมครบหกดาวนะครับ รอบแรกได้สองดาว รอบสองได้หนึ่งดาวอย่างนี้ก็ได้นะครับ สะสมจนครบหกดาวนะครับเนี่ย drift zone หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นรูปรถสไลด์โลโก้รถสไลด์นะครับ พวกนี้ drift zone เนาะนะครับ ก็สะสมไปเลยนะครับ จนกว่าจะครบหกดาวนะครับ ถ้าเล่นได้สามดาวก็เล่นสองรอบครับประมาณนี้เนาะอันนี้ผมมา drift ให้ดูนะครับหาด่าน drift กดคันเร่งเต็มก็คือมันจะ drift ให้เลยครับ อย่าลืมปิด traction control นะครับ อันที่กันล้อฟรีเนาะนะครับ ไปปิดออกรถจะได้ drift นะครับ อ่าเรียบร้อยเนาะอันนี้นะครับ อันนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ผมเก็บรอบสุดท้ายแหละนะครับก็ผ่านแล้วนะครับ อ่านี่นี่ผ่านแล้วนะครับ จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าอันไหนผ่านแล้วจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับอ่ะอันถัดมาจะเป็นนี่ครับให้ drift ในด่านนะครับ ก็คือไป drift ต่อหน้าบอทนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกมาด่านหนึ่งนะครับ drift โชว์หน้าบอทเลยครับนี่ drift ใส่ข้างหน้าบอทนะครับอ่ะบอทที่ตามอยู่เนี้ย มันจะได้ skill show off ตัวนี้นะครับ ก็จะผ่านเลย นะครับทำให้ skill ตัวนี้มันขึ้นเนาะไป drift โชว์หน้าบอทนะครับทำไม่ได้ก็เริ่มใหม่รีเริ่มใหม่รีเริ่มใหม่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ให้เราขับรถนะครับ ผ่ากลางรถสองคันนะครับ วิธีทำนะครับ ให้เราไปที่ Horizon Solo นะครับ แบบนี้นะครับ กด Easy Horizon Live แล้วก็ Horizon Solo นะครับ ก็จะเป็นการเล่นคนเดียวนะครับ มันจะเป็นการ refresh นะครับอ่ะแล้วเราก็ไปชนบอทนะครับเนี่ยชนตัวรถ เอ็น พี ซี นะครับ ชนเข้าไปเลย ชนให้มันประกบกันอีกคันนึงนะครับ ให้หาคันนี้มาประกบกันเนาะ แล้วก็มาตั้งลำข้างบนนะครับ วิ่งผ่าแบบนี้ครับ วิ่งผ่าไปเลย มันก็จะได้ Trending Skill ตัวนี้นะครับ นี่ Trending the Needle นี่นะครับ ให้ได้ห้าครั้งนะครับ เข้าไปเลย อ่า อันนี้ครั้งที่สองของผมเนาะนะครับ ต้องขับให้ได้ความเร็วร้อยหนึ่งนะ มันจะนับ skill ขึ้นให้นะครับ เข้าวงไปเลยนะครับ นี่นะครับ พยายามเล็งให้โดนตรงกลางนะครับ แล้วก็ขับผ่าเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ผมครบห้าครั้งแล้วนะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ quest ก็เป็นสีทองแล้วนะครับ ไปชนรถมาชิดๆกันเนาะนะครับ อ่ะ quest ถัดมาคือ quest นี้ครับ แข่งกับบอทครับ ของรถ Infinity นะครับ คันนี้เราใช้เป็นคันนี้นะครับ คันสีแดงนี้เนาะนะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ พยายามเนาะนะครับ ขับให้แต้มมันแซงบอทนะครับ กดไฟล์ทีมไปเลยเนาะ ได้ทีมดีก็ดีไปนะครับ ของโหมดนี้ได้ทีมดีก็ดีไป ได้ทีมโยนก็คือโยนไปเลยนะครับ แต้มก็จะไม่นำบอทนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เล่นให้แต้มสีฟ้านำบอทสองในสามด่านนะครับ ชนะสองด่านขึ้นไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมผมได้ สองพันห้าสิบ นะครับ อ่ะ อันนี้ผมรัดมาให้เลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แข่งให้ครบสามด่านนะครับ อ่า อันถัดมาเป็น quest นี้ครับ ด่านย่อยสามด่านนะครับ มันจะมีด่านย่อยสีขาวสามด่านข้างในนะครับ ต้องเล่นให้มันครบนะครับ อ่ะ รถที่ใช้เป็น Viper คันนี้นะครับ ของ ดอท เนาะ ปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ อ่า เป็นจูนนี้เนาะนะครับ กดเข้าไปเล่นที่ด่านเลยนะครับ นี่ด่านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด่านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ กด Enter เข้าไปเล่นได้เลย แล้วกดโซโล่ไปเลยครับ อ่า อันนี้เป็นเปลี่ยนค่าความยากเนาะ เมื่อกี้เราแข่งกับรถไฟเราตั้งเป็นง่ายใช่ไหม แล้วก็มาตั้งเป็น Highly Skill นะครับ เพื่อที่จะผ่าน quest นะครับ ไม่งั้นมันไม่ให้เราผ่านนะครับ แล้วเราต้องชนะสามตาด้วยนะครับ หรือจะชนะสองในสามเหมือนแข่งกับบอทเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่าแต้มเราต้องเยอะนะครับ เป็นไปได้เราก็เอาที่หนึ่งทั้งสามตาเลยนะครับ อ่ะจะมีด่านสีขาวแบบเมื่อกี้นะครับ งอกขึ้นมาเนาะนะครับ มาเช็คค่าความยากก่อนนะครับ อันนี้เป็น highly เรียบร้อยแล้วนะครับ แข่งให้ครบด่านสีขาวที่มันงอกขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ทั้งสามอันเลยนะครับ อ่ะนี่ด่านที่หนึ่งของผมนะครับ ด่านที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ กด continue ไปเลย แล้วก็เลือกรถคันนี้นะครับ คันเดิมเลยนะครับ อ่ะต่อเนื่องไปเลยนะครับ ค่อยๆขับนะครับ เพราะว่ารถมัน เอส หนึ่ง มันก็เริ่มแรงขึ้นมาแล้วนะครับ รถจะขับยากๆสักหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้อันอยู่ที่สามนะครับ โอเค ด่านที่สามเนาะนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเข้าไปแล้วนะครับ ที่หนึ่ง โอเค ผ่านแล้วนะครับ quest เรา quest ถัดมานะครับ อันถัดมาก็จะเป็นด่าน dirt นะครับของ Mini Cooper ได้ Mini Cooper คันนี้ฟรีนะครับ ก็คือเราต้องไปเล่นด่าน dirt ที่มันกำหนดให้นะครับ สามด่านสีขาวเนาะ เดี๋ยวจะบอกอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น เอ แปดร้อย นะครับ อ่ะ ไปได้เลยนะครับ เราใช้รถคันนี้ของ Lotus นะครับ สามสี่ศูนย์ อาร์ ของ Lotus นะครับ ผมจูนไว้ให้แล้วนะครับ ขับง่ายๆนะครับ เป็นทางฝุ่น อ่ะ นี่นะครับ จูนเป็นจูนนี้นะครับ โอเค แล้วก็นะครับ พอเรากดเล่นใช่ไหม เรามาที่ด่านแล้วเรากดเล่นนะครับ มันก็จะมีด่านสีขาวงอกออกมาเหมือนเดิมนะครับ แข่งให้ครบสามด่านขาวแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แข่งให้ครบเลยนะครับ อ่ะ แล้วกดไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกรถคันที่เราออกมาเมื่อกี้เนาะนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมตั้งค่าความยากบอร์ดให้เป็น Highly Skill นะครับ โอเค นี่ด่านที่หนึ่งนะครับ สังเกตว่าผมจะได้ที่หนึ่งตลอดนะครับ พยายามเล่นให้ได้ที่หนึ่งเนาะนะครับ อันนี้ด่านที่สองนะครับ อันนี้ด่านที่สามนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะผ่านแล้วนะครับ อ่ะ quest จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ Highly Skill แล้วก็ต้องชนะด้วยนะครับ โอเค ถัดมาเป็นด่านนี้ครับของตัว Ferrari นะครับ ตัวนี้จะได้ชุดสีแดงของ Ferrari นะครับ โอเค ต้องแข่งชนะสามด่านขาวเหมือนเดิมนะครับ รถที่ใช้เป็น เอฟ ห้าสิบ จี ที คันนี้หาได้ใน Auto Show นะครับ ร้านค้าธรรมดาเลย คันละประมาณล้านห้านะครับ Ferrari ก็จะแพงๆหน่อยนะครับ ถ้าอยากผ่าน quest นี้ก็ใช้ Ferrari นะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ เกาะถนนแน่นอนนะครับ อ่ะ เป็นด่านนี้นะครับ ด่านจะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็มาที่ด่านแล้วก็กด Enter เข้าไปเลยครับ โซโล่ไปเลยนะครับ แข่งให้ครบสามด่านขาวเหมือนเดิมนะครับ ชนะที่หนึ่งทุกด่านหรือว่าชนะสองด่านนะครับ อีกด่านหนึ่งต้องได้แต้มเยอะนะครับ ที่สองที่สามก็ได้นะครับ อ่ะ ใช้รถคันเดิมนะครับ โอเค Highly Skill เรียบร้อยเนาะนะครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับ ที่มีสามด่านนะครับอ่ะอันนี้ที่หนึ่งนะครับมีด่านที่หนึ่งเนาะนะครับ โอเคอันนี้ด่านที่สองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นด่านที่สามนะครับ ด่านนี้โค้งเยอะหน่อยนะนะครับค่อยๆเล่นนะครับเปิดพวกช่วยเหลือต่างๆได้นะครับ อ่ะโอเค อันถัดมาเป็น quest ลง rank นะครับ quest ลง rank จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราได้ Online Adventure Level สามแล้วนะครับ อ่าสงสัยว่าปลดล็อกยังไงใช่ไหมครับ วิธีปลดล็อกก็คือให้เราไปที่นี่ครับกด อี เอส ซี ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Online Adventure ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็มาเล่นนะครับตัว Quick Play Adventure เนี่ยให้เลเวลตัวนี้นะครับ มันเป็นเลเวลสามขึ้นไปนะครับของผมตอนนี้เวลยี่สิบแล้วเนาะผมเล่นมาถึงเวลยี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นก็ให้กดตัว Quick Play ไปเลยนะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะปลดล็อกให้เราถึงเวลสามตัวนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้นี่นะครับเลือกเล่นอันไหนก็ได้ แต่เล่นเป็น Team Racing ก่อนก็ได้ครับ Team Racing หรือว่า Free for All ก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะปลดล็อกให้เนาะนะครับอันนี้ปลดล็อกแล้วก็เข้าเล่นหน้าสีหลายๆสีนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้เล่นอันไหนก็ได้นะครับแต่ผมขอเลือกเป็นตัวขวาสุดละกันนะครับ Free for All นะครับเป็นเล่นคนเดียวเนาะนะครับ หน้าตาใน rank ก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีรถหลากหลายสายพันธุ์นะครับมาแข่งกันนะครับแล้วก็จะเก็บแต้มสะสมไปเรื่อยๆจนถึงด่านสุดท้ายนะครับจะมีประมาณห้าด่าน นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับก็จะผ่านแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีนี้เรายังเหลืออีก quest หนึ่งนะครับอันนี้คือเสร็จหมดทั้งหมดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวยังเหลืออีก quest หนึ่งนะครับที่ยังไม่เล่นก็คือ Playground Game หรือว่าตัวมินิเกมอันนี้นะครับจะมีสามเกมข้างในนะครับสามเกมข้างในแล้วก็ ห้ามออกนะครับจะแพ้หรือชนะก็ห้ามออกเพราะว่ามันจะผ่าน quest เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วกด Find Team เข้าไปเลยครับ อ่ะแพ้หรือชนะก็ห้ามออกนะครับมันจะผ่าน quest เหมือนกันนะครับมีสามโหมดให้เล่นก็คือชิงมงกุฎสองส่งธงแล้วก็สามซอมบี้ไล่จับนะครับ หาห้องนานสักหน่อยนะครับแล้วก็เล่นให้มันครบเนาะห้ามออกนะครับเท่านี้ quest เราก็จะเสร็จหมดแล้วนะครับประมาณนี้เลย สีทองหมดแล้วนะครับง่ายๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วย นะครับ สวัสดีครับ